สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะเล่นกินเนี่ยครับผมมาทานครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยพี่ ที่นี่เลย อ้าวเบิ้งครับต้นนี้ยังนี่พี่น้องอ้าวอ้าว พี่ครับ ผมอยู่เทิงพี่ครับบานนี่ เทิงปลายล้านพี่พี่น้อง เบิ้งครับพี่น้องนี่โอ้ยมันเป็นดอกครับมางามแต่หอมห่วยห่วยเลยพี่ มีตอน้ำด้วยครับนี่ ตอมาเอาดอกนะครับผม แม่ตอหลายหลายพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นปลาล้านนะครับผม นี่ครับโอ้ยดอกล้านเด้อพี่น้องนี่เด้อนะครับผม นี่ครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ว่าต้นล้านเป็นแนวใดนะครับมื้อนี้เลาะเล่นกินมานำเสนอเลยนะครับผมนี่ สดๆนะครับเทิงต้นโลดนี่นี่ครับตัวนี้เพิ่นก็ตัดไปใส่ประโยชน์แล้วครับผมเป็นการแต่งกิ่งน้ำนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าต้นล้านนี่อายุ ห้าหกสิบปีเด้ครับ ต้นนี้นะครับใหญ่แห้งนะครับผมถ้าเพิ่นออกดอกเพิ่นจะตายนะครับต้นล้านนะครับผม แต่ว่าต้นน้อยเพิ่นก็ไล่นะครับผมทางผมมีแต่ต้นล้านนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งทั้งต้นก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งข้างล่างนะครับว่ามันเป็นต้นแบบใดแน่นะครับผม เห็ดวาวเห็ดขาบาดขากดนะครับ ได้เบิดนะครับผมนี่ประโยชน์นะครับผมการล้านนะครับสวยงามนะครับดำ ทนนะครับดอกงามดอกงามพี่น้องหอมพร้อมนี่ครับนี่ เป็นผัวเป็นผัวอยู่ผมมันซ่อนดอกครับผม มันเป็นหน่วยมันเป็นหน่วยที่มาอยู่เด้อแม่เด้อเป็นคือลูกจากนะครับผมเอาไปเฮ็ดของหวานนะครับพี่น้อง ที่เด็ดนะครับนี่ครับเบื้องงาครับเบื้องลำต้นดอก ขึ้นไปนั่งได้ครับพี่น้องนี่แข็งโป๊กเลยนะครับนี่ นี่ครับเอา เดี๋ยวพาเบื้องข้างล่างพี่น้องคลิปสั้นๆนะครับมื้อนี้ แม่ต่อกับบินไปทางผุนสองสามหั่งนะครับ อยากมีโอกาสเด้ขันมาได้เสานี่ทีรี่เลยแล้วครับนี่ ไปครับผมเดี๋ยวลงข้างล่าง นี่ครับพี่น้องข้างล่างนะครับนี่ งามลายอู้ย แต่เสียดายครับผมขันเป็นดอกแล้วอายุสั้นแล้วนะครับผม
เจ็ดแปดต้นเฉพาะ
แต่พอว่าเป็นดอกเจ็ดแปดต้นครับทั้งหมด เป็นดอกเบิดละตัวครับนี่ โอ้ยมันสิไปทั้งแมง นี่ครับเป็นตัดนะครับผม นี่เราเล่นกินเดินทางมาเบิ่งต้นล้านนะครับพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีต้นล้านนะครับก็เลยมาถ่าย เอฟ ซี เบิ่งนะครับผม นี่ครับอยู่ในหน้าเลยนะครับผม อุ้ยดอกครับ โปรดลายนะครับผมผุนทั้งผุนก็มีแต่ต้นล้านนะครับผม นี่ครับบ่ต้องสงสัยครับบานนี่เป็นต้นแนวนี่แหละครับผมคือต้นตาลนะครับ แต่ว่าก้านเพิ่นจะยาวนะครับพี่น้องขอบก้านนี่จะใส่ประโยชน์ได้นะครับผม อายุหลายปีแล้วนะครับผมพูดทั้งผุนกับแม่นนะครับผม อู้เป็นดอกเบิดแล้วครับผม แม่นเบิดครับนี่ พูดแม่นเบิดนะครับผม โอ้เสียดายครับเป็นดอกเบิดเลย นี่ครับต้นน้อยนะครับผม ตั้งแต่ซ้ำนี่ก็อายุโอ้สิบยี่สิบปีแล้วครับต้นซ้ำนี่ก็ได้ นี่ครับต้นหนึ่งเป็นลานป่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ปลูกนะครับ นี่ครับแต่ว่าอยู่ในเขตเพิ่นนะครับผม อู้แม่ต่อคือหยั่วแท้นอ คุณครับเป็นดอกเบิดแล้วพี่น้องอู้ยครับเสียดาย นี่ครับต้นหนึ่ง ผมครับพี่น้องมีแต่ต้นลานนะครับผม นี่ครับต้นน้อยๆก็เป็นดอกนะครับผม มีหอนมะขามบาท ใส่ยักบาทกันนะ เอาวะ จมเลย นี่ครับ โอ้ผ่าเบิ่งครับพี่น้องมือนี่ต้นลานเอาเห็นแล้วล่ะครับบาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะ เล่นกินนะครับก็เป็นหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับผมฤดูการบูชาไฟนะครับไก่มาฮอดแล้วนะครับผม ออกพรรษานะครับเลาะ เล่นกินก็เตรียมการแล้วนะครับผม หลังจากก็เป็นฤดูการว่าวนะครับผม หลังจากฤดูการว่าวก็เป็นฤดูการปรากฏครับผม เบิดปีบ่ต้องพักแล้วครับผมนี่ เอาครับพี่น้อง มาทานแล้วครับผมมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับที่ดีเลยพี่น้องมีแต่ต้นลานนะครับผม ดอกหลายนะครับ แมนเบิดนะครับพี่ โอ้ รอบทิศนะครับพี่